คือตอนแรกคิดว่าคนมา2คน3คนมาช่วยกันดูหน่อย ให้ดำได้ก็ดำ ดำไม่ได้ก็กลับใจแล้วแหละ ไม่เป็นไรเนาะ แต่แกดูนักประดาน้ำมาแบบจัดเต็ม คิดอะไรไม่ออกก็เลยลองโทรหาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อะพวกแกดูดิ รถมา7คันยังไม่พอรวมมอเตอร์ไซค์คนมาอีกเป็น10 คือตอนแรกคิดว่าคนมา2คน3คนมาช่วยกันดูหน่อย ให้ดำได้ก็ดำ ดำไม่ได้ก็กลับใจแล้วแหละ ไม่เป็นไรเนาะ แต่อีกวันหนึ่งพี่อาสาแกเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเครื่องสแกนมาลองดำดูให้อีกรอบนึง โอ้สุดมาก เขาทุ่มเทจนฉันเขินอะนี่จะบอกว่าถ้าชีวิตนี้คิดว่าไม่มีใครจะช่วยอะไรได้แล้วเนี่ย ให้ลองโทรหาอาสาดูก่อน ลองดู
ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือทุกความเดือดร้อน